กราบสวัสดีค่ะพ่อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะกับป้าบนคนอีสานมือนี้ป้าบนคนอีสานเลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้ำมุนค่ะน้ำมุนเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าสี่คน แต่ว่าผู้เฒ่าอยู่วัดล่าง เอาหมูมานำอีกค่ะสองคนค่ะ เป็นสี่คน มายุกรถกระบะน้ำมุนขึ้นค่ะน้ำมุนบอกเอาลงบอย่อมค่ะ เรื่องราวความฝันของน้ำมุนเพิ่นสิให้สุขให้ราบแนวใดก็ไป ติดตามเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของน้ำมุนค่ะ
กราบสวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำมนต์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้ำมุนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของน้ำมนต์อีกคือเก่าแล้วค่ะท่านผู้ชม น้ำมนต์เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผู้เฒ่าอีกแล้ว เรื่องราวสิเป็นจั่งใดน้ำมนต์เพิ่นสิมีแนวทางตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมก็ให้น้ำมนต์เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ฝันว่าจั่งใดคะน้ำมนต์
ฝันว่าผู้เฒ่าแหล้วสี่คนมาย่างอ้อมรถอยู่ยังว่ามาย่างอ้อมรถแล้วเพิ่นก็เอิ้นหาคน เอิ้นหาว่า อั่นมีผู้ใดอยู่บ่นี่ว่าซั่นที่แรกบ่ได้ยิน เขาเพิ่นก็เอิ้นอีก มีไผอยู่บ่นี่ออกมานี่เบิ่งนะเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ก็เลยว่ามันหยังล่ะยายว่าซั่นดอกมาเบิ่งนะมันหยังนี่ล้อรถนี่มันยางรั่วนี่เพิ่นว่า
อืม
เอ้ามันสิรั่วอยู่ในไสรถมันก็ยังคงทรงทรงเก่าอยู่ว่าล้อมันก็ยังคือเก่าอยู่มันบ่ได้รั่วเดะล่ะ
อืม
ผู้เฒ่าสี่คนน่ะเพิ่นก็ยืนคนละฝั่งท้ายคน
ค่ะ
หัวคน กลางข้างคนสองคนบาดนี้
ค่ะ
เลยว่าอั่นนี่เพิ่นสิยกรถขึ้น เฒ่าสองสี่คนน่ะเพิ่นสิยกรถขึ้น ยกคนละฝั่งเพิ่นสิยกโตรถขึ้น ว่าสิไปยกเฮ็ดหยังรถมันบ่ได้ยางรั่วก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
อ้าวกูสิยกขึ้นเพิ่นว่าเพิ่นก็ยกรถขึ้นเวิ้มโลดรถนั่น
โย ยกขึ้นเบิดทุกคนช่วยกัน
ยกสี่คนเพิ่นน่ะยกรถขึ้นเลย
อ๋อค่ะ ๆ
ฮ้วย บ้านนี้ บอกมันก็เลยเอิ้นผัวมาเบิ่งเฮ้ยจะมาเบิ่งในเฒ่ายายสี่คนเพิ่นมายกรถเราขึ้นน่ะผัวบอกว่าโอ๊ยเอาลงเอาลงรถข้อยสิพังว่าซั่นผัวน่ะว่าจั่งซี้ผัวน่ะบอกให้เอาลงเลาก็บ่ยอมเอาลงเลาก็ยกค้างไว้เถลออยู่แม่ใหญ่สี่คนน่ะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ก็
แม่ อั่น แม่ใหญ่สี่คนนั้น เพิ่นมานี่เพิ่นใส่ชุด ใส่เสื้อผ้าอยู่บ่
โอ้ยใส่เสื้อผ้าดี ใส่เสื้อผ้างามมารอบนี้มาสิว่าสิมายกรถขึ้นยกก็ยกขึ้นอีหลีรถนั่นน่ะ
อืม แต่งตัวงามแม่นบ่
แต่งตัวงามมารอบนี้บ่ขี้ร้ายคือแต่เก่ากับผู้มีผู้เก่าอยู่สองคนอีกสองคนน่ะมาใหม่
ค่ะ
โอ
เพิ่มมาเรื่อย
้
เพิ่มมาเรื่อย
ผู้เก่าที่ชวนกันมาบอกเลขน้ำมนต์น่ะ
ค่ะ
แม่น
มารอบนี้ชวนหมู่มาอีกสอง
ส่วนหมู่มาอีกสอง
มายกรถ
แม่น
ยกรถกระบะแม่นบ่น้ำมนต์
ยกรถกระบะคันของน้ำมนต์ซุมื้อนี่ล่ะ
ยืนอยู่คนละฝั่งเลย
อืมค่ะ
แม่น
อยู่ข้างหน้าข้างหลังอยู่ซ้ายขวา
แม่นจ้ะ
บัดยามยกยกขึ้นพร้อมกัน
ยกขึ้นเวิ้มเทิงทั้งหน้าทั้งหลังยกขึ้นพร้อมกันเลยรถน่ะโตรถจนลอยขึ้น
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
พอดีผัวออกมาบอกว่าเอาลงเอาลงรถข่อยสิล้ออันนี้มันสิหักเพิ่นว่าเขาเจ้าก็บ่ยอมเอาลงแม่ใหญ่สี่แม่ใหญ่บ่เอาลง
อืม
ฮ้วยก็สิซื้อแต่เลขรถเจ้าของแหล้วงวดนี้ก็ได้
หรือว่าสิเป็นเลขบนก็เป็นได้เดะเนาะ เพิ่นยกขึ้นเนาะ
แม่นอาจสิเป็นเลขบน
ค่ะ
ทะเบียนรถเท่าใดน้ำมนต์
สี่เก้าหนึ่งแปดแหล้ว
4918 อืมค่ะ
แม่นจ้ะ
ๆ
สี่เก้าหนึ่งแปดนี่แหละ
4918
สี่เก้าหนึ่งแปด แต่ว่าเพิ่นก็ยกขึ้นเนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้ะยกขึ้นแล้วแต่สิจับใส่เอา
ค่ะ
หมุนเอาเนาะ
เพราะว่าจ้ะหมุนเอาในเลขตัวนี้ล่ะ
ถ้าให้น้ำมันต์วิ่งน้ำมันต์สิวิ่งตัวใด
โอ้ยก็สิวิ่งเก้าหั้นแหล้ว
มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ
มีแต่ผู้เฒ่าหลาย
ค่ะ
มักเก้าเนาะ
บ้านนี้ มักเก้าแรง
อืม ค่ะ
เก้าสี่จั่งซี้ก็ได้เดะเนาะ
บ่ล่ะ
น้ำมนต์เนาะ
แม่นเก้าสี่
เพราะว่ามีคน 4 คนเดะเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
คนสี่คน
แต่ว่าสี่คนนั้นบ่แม่นคนถิ่นฐานบ้านเราแล้วล่ะ
ค่ะ
บ่บ่บ่จัก
มาแต่ทางเพิ่นพู้นล่ะเนาะ
มาแต่ทางเพิ่นเบิดบ่แม่นทางเราดอก
ค่ะ
ค่ะ
ก็ผู้เก่าล่ะเนาะน้ำมนต์เนาะ แต่ว่าชวนหมู่มาอีกสอง
จ้ะ
งวดก่อนนั้นมาผู้เดียว แต่ว่างวดนี้มาคลิป
งวดก่อนมาผู้เดียว
คลิปก่อนหน้านั้นมาสองคน
แม่นจ้ะ
บัดนี้คลิปนี้มาอีกสอง
เป็นสี่
เป็นสี่
จ้ะ
ถ้าสิตีเป็นเก้าสี่ก็ได้เนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่นจ้ะ แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ท่านผู้ชมผู้ใดเพิ่นมักนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่ายกขึ้นนี่ก็สิบ่ขึ้นซะบ่น้ำมนต์
น้ำมนต์ก็สิว่าเก้าสี่เก้าห้าแหล้ว
เก้าสี่เก้าห้า
อืม ค่ะ
อืม
ข้างหลังสิเอาขึ้นนำบ่น้ำมนต์
ข้างหลังก็แล้วแต่
แล้วแต่มัก
แล้วแต่มักคือว่าแต่แต่นี่สิเอาแต่ตัวหน้าแหละขึ้นสี่เก้าโอ้สี่เก้าห้าเก้านี่ล่ะ
ค่ะ 4959
แม่นจ้ะ
แต่ว่าก็มายกอยู่เรือนก็อย่าลืมบ้านเลขที่เนาะ
บ้านเลขที่
แม่นค่ะ
แม่นค่ะบ้านเลขที่นำ
ค่ะ
บ้านเลขที่เท่าใดคะน้ำมนต์
หนึ่งห้าแปดจ้ะ
หนึ่งห้าแปด
158
จ้ะ
ก็ตรงกัน ถือว่าเป็นตัวเลขที่ตรงกันกับเลขข้างหลังเนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้ะจ้ะแม่นอยู่จ้ะ
ส่วนตัวน้ำมนต์นี่ก็มักสี่เก้าห้าเก้านี่ล่ะ
แม่นจ้ะมักสองตัวนี่ล่ะสี่เก้าห้าเก้านี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ใจนั่นอยากมักอยากวิ่งเก้าพู้นแหล้วหลาย
ค่ะ
เพิ่นยกขึ้นแล้วเพิ่นเพิ่น
นักเก่าแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นไปไส อั่น น้ำมนต์ บาดเพิ่นยกขึ้นแล้ว
โอ้ย ยกขึ้นยกขึ้นบอกให้เอาลงก็บ่ลงบัดนี้
ก็ก็ถือค้างอยู่หั้น
ถือค้างไว้รู้เมื่อขึ้นมาออกมาเบิ่งยังรถก็ยังอยู่หม้องเก่าอยู่
อืม เพิ่นบ่ได้เว้ากันว่าจั่งใดแม่นบ่
บ่บ่รู้เมื่อก่อน
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่า เกี่ยวกับเลขท้ายรถเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
เลขท้ายรถนี่ล่ะเทิงหน้าเทิงหลังนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
เลขทะเบียนรถนี่ล่ะ เท่าที่น้ำมนต์เคยฝันเกี่ยวกับรถนี่ว่าแม่นบ่พลาดเนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่น ว่าแม่นบ่พลาดมีแต่เลขรถนี่ล่ะยังว่า
ค่ะรถคันนี้มักสิให้โชคน้ำมนต์อยู่เป็นประจำค่ะ แต่ว่าถ้าฝันเกี่ยวเนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้ะ
เอาไปตัดเล่นเบิ่งเนาะ
ตัดเลนเอาจ้ะ
ค่ะ
เอาไปพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเท่าที่ติดตามน้ำมนต์มานี่ ถ้าเพิ่นได้ฝันเกี่ยวกับรถนี่ อยู่ตัวเลขอยู่ในทะเบียนรถนี่ล่ะบ่ไปไสเนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
หมุนเอาเนาะ
จ้ะ หมุนเอานี่ล่ะในเลขม้วนที่บอกนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หมุนเอาเลย หมุนหน้าหมุนหลังเอา
แต่เว้าถึงว่าถ้าแม่นขึ้นข้างหลังเนาะ ข้างหลังมันก็เก้าหนึ่งแปดแล้ว
จ้ะ
ถ้าแม่นซื้อหนึ่งแปดก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็เป็นได้เนาะ
แม่นจ้ะ
น้ำมนต์เนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นดึงขึ้นไว้แล้วในทะเบียนรถเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ความฝันของน้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ค่ะ มีส่ำนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณนะน้ำมนต์ค่ะ ขอบคุณหลายๆ
ค่
ขอบคุณค่
ค่ะ
ะ ขอบคุณตัวเลขของน้ำมุนเนาะค่ะ
ะ
ตัวเลขของน้ำมุนเลขทะเบียนรถเพิ่นค่ะสี่เก้าหนึ่งแปดค่ะสี่เก้าหนึ่งแปดเนาะค่ะ น้ำมุนเพิ่นฝันว่า ผู้เฒ่าอยู่วัดล่างที่โบกเลขน้ำมุนถือค่ะ เพิ่นมาอีกค่ะ ส่วนหมู่มานำเนาะค่ะ ส่วนมาอีกสองคนค่ะ เป็นสี่คนค่ะ คลิปหน้านั้นเพิ่นมาสองคนเนาะค่ะ เพิ่นทยอยส่วนกันมามาผู้หนึ่งหวดนี้ก็มาอีกสองเป็นสี่เนาะค่ะ เพิ่นส่วนหมู่มานำค่ะ เพิ่นมายุกรถยางอ้อมรถน้ำมุนเนาะค่ะยางอ้อมแล้ว ผู้หนึ่งอยู่หัวอยู่ข้างอยู่ท้ายค่ะรถปิกอัพเพิ่นย่อขึ้นลอยขึ้นค่ะเขินดินขึ้นเนาะค่ะเลขของเพิ่นกะสี่เก้าหนึ่งแปดค่ะนานุนามุ่นเพิ่นกะมักคือสี่เก้าค่ะ เพิ่นขึ้นตัวหนึ่งเนาะค่ะ ว่ายุกขึ้นเพิ่นก็ได้กันเป็นหาเก่าค่ะ น้ำมุ่นมักแห้งเพิ่นวิ่งเก่าค่ะบ้านเลขที่ของเพิ่นหนึ่งหาแปดเนาะค่ะวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป่าบนคนอีสานนำนี้เด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านละกดติดตามป่าบนคนอีสานขอฝากส่องป่าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป่าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป่าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สุกๆมันๆลำลำๆรวยๆเฮ่งๆปังๆ กับตัวเลขของน้ำมุนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ